คำถาม เรามักที่จะได้ยินคริสเตียนพูดอยู่เสมอว่าเชื่อพระเยซูแล้วได้รับชีวิตนิรันดร์ แท้ที่จริงแล้วชีวิตนิรันดร์นั้นหมายถึงสิ่งใดกันแน่ คำตอบ ก่อนอื่นเราต้องมีความชัดเจนก่อนว่า ชีวิตนิรันดร์ที่เราพูดถึงนี้ไม่ได้หมายถึงชีวิตของมนุษย์ทางกายภาพ หรือร่างกายของมนุษย์ที่จะมีชีวิตเป็นอยู่นิรันดร์โดยไม่ต้องประสบกับความตาย ชีวิตนิรันดร์เป็นคำศัพท์ที่มาจากพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่ ซึ่งหนังสือพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่นั้นถูกแปลมาจากภาษากรีก ตามภาษากรีกแล้วมีคำศัพท์ที่ได้พูดถึงชีวิตอยู่ 3 คำด้วยกัน คำแรกก็คือคำว่า bios ซึ่งหมายถึงชีวิตทางกายภาพหรือร่างกาย คำที่สองก็คือคำว่า สุเค่ ซึ่งหมายถึงชีวิตฝ่ายจิต และคำที่สามก็คือคำว่าโซอี้ ซึ่งหมายถึงชีวิตของพระเจ้า หรือชีวิตนิรันดร์ของพระเจ้า ดังนั้นการกล่าวว่า เชื่อพระเยซูแล้วได้รับชีวิตนิรันดร์ จึงหมายความถึงการที่มนุษย์จะได้รับชีวิตนิรันดร์ของพระเจ้านั่นเอง ขอบคุณและสรรเสริญพระเจ้า พระเจ้าทรงเป็นชีวิตนิรันดร์ อะไรคือชีวิตนิรันดร์ ชีวิตนิรันดร์พูดอย่างง่ายๆก็คือตัวของพระเจ้าเอง ชีวิตของพระเจ้าก็คือชีวิตที่นิรันดร์ ศักดิ์สิทธิ์ และไม่ได้ถูกเนรมิตสร้าง มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่เป็นนิรันดร์ นิรันดร์คือไม่ได้ถูกสร้าง ดำรงอยู่เองและดำรงอยู่นิรันดร์ ตั้งแต่นิรันดร์กาลจนถึงนิรันดร์กาล โดยไม่มีวันผันแปร ด้วยเหตุนี้พระคัมภีร์จึงเรียกชีวิตของพระเจ้าว่าชีวิตนิรันดร์ เราทุกคนล้วนรู้ดีว่าชีวิตของมนุษย์ ที่อยู่บนแผ่นดินโลกนี้คือชีวิตที่ชั่วคราว อีกทั้งยังเต็มไปด้วยขีดจำกัดและความยุ่งยากอีกมากมาย แต่พระเยซูผู้นี้ พระองค์ไม่เพียงแต่มีชีวิตนิรันดร์ แต่ตัวของพระองค์เองก็คือชีวิตนิรันดร์ และพระองค์ได้เสด็จเข้ามาในโลกนี้ เป้าหมายของพระองค์ก็คือต้องการนำตัวของพระองค์เองในฐานะที่เป็นชีวิตนิรันดร์มาประทานให้แก่มนุษย์โลก ขอบคุณพระเจ้าในหนังสือโยฮันบทที่ 3 ข้อ 16 พระเยซูได้ตรัสว่า พระเจ้าทรงรักมนุษย์โลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่เชื่อเข้าสู่พระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ และในโยฮันบทที่ 10 ข้อ 10 พระองค์บอกว่าเรามาเพื่อแกะจะได้ชีวิตและจะได้ชีวิตนั้นครบบริบูรณ์